ฉันชื่อซาร่า และทุกๆคืนระหว่างที่ฉันเดินกลับบ้านหลังจากเลิกงาน ฉันชอบฟัง podcast ที่เกี่ยวกับคดีอาชญากรรม ถึงแม้ว่าช่อง podcast โปรดของฉันจะได้อัพตอนใหม่ล่าสุดประจำสัปดาห์นี้ออกมาแล้วก็ตาม แต่ทว่าในคืนนี้ระหว่างที่ฉันกำลังเดินกลับบ้าน ทางแอปพลิเคชันก็ได้แจ้งเตือนว่า มี podcast อาชญากรรมตอนใหม่ออกมาแล้ว ฉันตื่นเต้นมาก จึงรีบกดเข้าไปฟังทันทีเมื่อเห็นการแจ้งเตือนนั่น มันเป็นเพียงแค่เมืองเล็กๆ ที่มีแต่ร้านค้าทั่วไปตั้งเรียงรายอยู่ริมถนน เอาเข้าจริงๆแล้ว เมืองนี้มันก็เล็กมากๆ มากขนาดที่ว่าชาวบ้านทุกคนก็คงจะรู้จักชื่อของคุณ แต่ก็น่าเสียดายที่กลับไม่มีใครรู้เลยว่า ในอีกไม่ช้า พวกเขาจะต้องถูกเขย่าขวัญจากอาชญากรรมที่น่าสะพรึงกลัว ฉันเดินฟัง podcast นั้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ใต้สัญญาณไฟจราจรสีแดง พร้อมกับกวาดสายตามองไปรอบๆ มองรถที่วิ่งผ่านไปมา แล้วเหลือบไปเห็นแสงไฟสีฟ้าที่ชวนน่าขนลุก สว่างออกมาจากด้านในของร้านอาหาร บนถนนหัวมุมนั่น ไม่นานสัญญาณไฟจราจรก็ให้สัญญาณว่าข้ามได้ ในช่วงค่ำวันหนึ่งของเดือนกันยายนที่อากาศหนาวเหน็บ มีหญิงสาววัยเรียนคนหนึ่งที่เพิ่งจะเลิกงานพาร์ทไทม์ในช่วงเวลาค่ำ ก่อนที่จะมุ่งหน้าเดินกลับไปยังบ้านของเธอ แต่สุดท้ายในคืนนั้น เธอก็ไม่ได้กลับมาถึงบ้าน แล้วก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย ร้านค้าแถวริมถนน หญิงสาวทำงานพาร์ทไทม์ บ้าเอ้ย นี่มันเหมือนกับชีวิตฉันไม่มีผิด ความจริงแล้ว ฉันเป็นนักเรียนนอกเวลาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง และทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสะดวกซื้อแถวบ้าน และแน่นอน ฉันกำลังเดินกลับบ้าน ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆ จึงเหลือบไปมองข้างหลัง แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกไป นอกจากตรอกมืดๆหลังร้านพิซซ่านั่น แฟนของเธอรายงานว่า เธอหายตัวไปในคืนนั้น ทำให้เช้าวันถัดมา อาสาสมัครทั่วทั้งเมือง ต่างก็ได้ช่วยกันออกตามหา และหลังจากนั้น2 วัน พวกเขาก็พบอะไรบางอย่าง ความกลัวของฉันมันค่อยๆเริ่มก่อตัวขึ้น แต่สิ่งที่เขากำลังจะพูดต่อไปนั้น กลับทำให้ฉันยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่2 วันต่อมา อาสาสมัครก็ได้พบรองเท้าผ้าใบสีแดงเบอร์ 9 ยี่ห้อคอนเวิร์สข้างหนึ่ง เกยตื้นขึ้นมาบนชายฝั่งของทะเลสาบวอชิงตัน ฉันหยุดแล้วมองลงไปที่รองเท้าคอนเวิร์สสีแดงของฉัน นี่มันอะไรกัน หัวใจของฉันเริ่มเต้นแรงขึ้น รองเท้าถูกส่งไปตรวจอย่างละเอียดทางนิติเวช ซึ่งจะเอาไปตรวจสอบรูปแบบของการสึกหรอ และพิสูจน์ว่ามันเป็นของเหยื่อหรือไม่ เสียงประหลาดดังขึ้น ฉันหันไปเห็นรถยี่ห้อ SUV สีดำคันหนึ่งกำลังเลี้ยวซ้ายที่สี่แยก ฉันเพิ่งจะเห็นรถคันนั้นเมื่อไม่กี่นาทีมานี้เองไม่ใช่หรอกหรอ หรือบางทีมันอาจจะสะกดรอยตามฉันมาก็ได้ เอาล่ะซาร่า ตั้งสติ คอนเวิร์สเป็นรองเท้าผ้าใบยอดนิยม และเบอร์ 9 มันก็เป็นขนาดของรองเท้าผู้หญิงทั่วไป แล้วนักศึกษามหาวิทยาลัยคนไหนจะไม่มีงานทำบ้าง หลังจากผ่านไป 2-3 สัปดาห์ นักวิเคราะห์ทางนิติเวชก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลด้วยความมั่นใจว่า รองเท้านั่นจะเป็นของใครอื่นไปไม่ได้ นอกจากซาร่าแคมเบล บ้าน่ะ ซาร่าแคมเบล ชื่อของฉัน เป็นไปได้ยังไงกัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ค้นหาทั่วทั้งทะเลสาบก็แล้ว แต่ก็ยังไม่พบปริศนาอื่นใด ถ้าไม่มีศพ คดีอาชญากรรมนี้ก็จะไม่ถูกแก้ โชคดีที่สุดท้ายก็มีพยานออกมาให้ความเห็นว่า มีรถยี่ห้อ SUV จอดอยู่บนแถวทะเลสาบนั่นในช่วงเวลาประมาณตี 2 ฉันหยุดเดินแล้วหันมองไปรอบๆ ถนนว่างเปล่า ร้านค้าปิดหมดแล้ว ไม่มีรถ ไม่มีคน ไม่มีพยานใดๆทั้งสิ้น ก่อนที่เสียงในใจของฉันจะดังขึ้นมาว่า นี่มันเป็นคดีอาชญากรรมที่สมจริงมากเกินไปสำหรับฉัน สรุปแล้วจากการสืบสวน ในคืนนั้นมีรถยี่ห้อ SUV ทั้งหมด 6 คัน ตามที่พยานแถวนั้นให้การเอาไว้ แต่หนึ่งในนั้นสะดุดตาของยอดนักสืบอย่างโนแลนเป็นพิเศษ มันเป็นรถของจอห์นเคลลี่ผู้ที่เคยมีคดีกระทำผิดทางเพศมาแล้ว ฉันมองไปรอบๆอีกครั้ง ก่อนที่จะมีแสงไฟสีขาวจ้า สว่างออกมาจากไฟหน้ารถที่กำลังขับไล่ตามฉันมาอยู่ แน่นอนว่ารถนั่นมันก็คือรถยี่ห้อ SUV สีดำ ฉันรีบวิ่งออกมาจากตรงนั้นทันทีโดยไม่รอช้า แต่รถนั่นก็ไม่ได้เร่งความเร็วตามเลยแม้แต่นิด มันกลับค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาอย่างช้าๆ ราวกับว่าคนขับจะรู้อยู่แก่ใจว่า ไม่ว่ายังไงเขาก็สามารถขับไล่ตามฉันทันแน่ๆ เคลลี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้มีคดีความผิดทางเพศมาแล้ว แต่เขายังเคยมีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่ทำงานร่วมกับเขาด้วย ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็มีความชอบในเรื่องของการเจาะหูและไว้ผมสั้น เช่นเดียวกับซาร่า รถนั่นยังคงสะกดรอยตามฉันมาเรื่อยๆ ราวกับสิงโตที่กำลังค่อยๆย่องไปหาเหยื่อ ฉันเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนบ้านของฉัน อีกเพียงไม่กี่ก้าวก็จะถึงบ้านของฉันแล้ว และแล้วไฟหน้ารถก็ส่องมาที่ตัวฉันอีกครั้ง เผยให้เห็นเงาของฉันที่กำลังวิ่งอยู่บนทางเท้า แต่ฉันก็ไม่ได้มองย้อนกลับไป ฉันวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะวิ่งได้ ไม่กี่วินาทีต่อมาฉันก็เห็นบ้านหลังสีน้ำตาลเล็กๆที่มีบานประตูกับหน้าต่างสีเหลือง มันเป็นบ้านของฉันเองฉันวิ่งข้ามพงหญ้าเข้าไปและรีบคว้ากุญแจออกมาจากกระเป๋า ก่อนที่จะรีบไขประตูเข้าไปในบ้านพร้อมกับล็อกกลอนทันที ฉันทรุดตัวลงกับประตูและเริ่มร้องไห้ แต่ถึงยังไงฉันก็ยังคงไม่ปลอดภัยอยู่ดี ตราบเท่าที่มีใครบางคน พยายามจะขับรถสะกดรอยตามฉัน แถมตอนนี้เขาก็ยังรู้ที่อยู่ของฉันอีกด้วย ฉันอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวแกแฟนหนุ่มของฉันยังไม่กลับมาถึงบ้าน ฉันเดินไปเช็คล็อกประตูหน้าต่างทั้งหมดของบ้าน จากนั้นฉันก็โทรหาแก๊ปแฟนหนุ่มของฉันซึ่งเขาบอกว่าอีก5 นาทีจะถึงบ้าน ฉันเดินไปตามโถงทางเดินที่มืดมิดของบ้านก่อนที่จะเข้าไปในห้องน้ำจากนั้นฉันก็วางโทรศัพท์ไว้บนอ่างล้างหน้าแล้วหยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมาสั่งน้ำมูก ฉันสะดุ้งขึ้นแล้วมองไปรอบๆหน้าจอโทรศัพท์ของฉันสว่างขึ้น podcast ยังคงเล่นต่อไป เอาเข้าจริงฉันไม่ได้ฟังมันไปหลายช่วงเลยด้วยซ้ำ คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับซาร่า ฉันกำลังเอื้อมมือจะไปปิดมันเธอเคยบอกกับผมว่าเธออยากจะหนีออกไปจากเมืองนี้ฉันหยุดชะงักนั่นมันเป็นเสียงของแก๊ปอย่างแน่นอน เธอจะทำอย่างนั้นทำไม เธอเคยบอกว่าหลายๆครั้งเธอไม่มีความสุขกับผลการเรียนงานของเธอแล้วก็พ่อแม่ของเธอเธอยังบอกอีกว่าบางครั้งเธอก็คิดที่จะ ย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นแล้วก็ทิ้งเรื่องราวต่างๆไว้ข้างหลัง ฉันไม่เข้าใจฉันไม่เคยพูดแบบนั้นไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวแก๊ปกำลังโกหก คำพูดนั่นมันทำให้ผมเจ็บปวดมากในฐานะแฟนของเธอผมเคยคิดว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้แต่งงานกัน แต่ตอนนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่าเธอไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับผม ถ้าอย่างนั้นคุณก็คงจะคิดว่าเธอน่าจะหนีออกนอกเมืองไปและไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่อื่นแทนที่จะถูกลักพาตัวหรือถูกฆ่าอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ครับ นั่นแหละที่ผมคิด งั้นเท่านี้ก็เรียบร้อยขอบคุณผู้ฟังที่ฟังเราจนจบ เสียง podcast ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างกำลังถาโถมเข้ามาในจิตใจของฉัน แล้วเสียงประตูหน้าบ้านก็เปิดออกฝีเท้าดังขึ้นจากด้านนอก
ซาร่า ผมกลับมาแล้ว
ฉันรีบถอยห่างออกจากประตู ฉันมองไปที่หน้าต่างแล้ววิ่งไปหามันทันที ฉันปลดล็อกกลอนออก จากนั้นก็รีบเบี่ยงขาและดันตัวฉันออกไป ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้